บางคนถามบอกว่าถ้าจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเราน่าจะหมายถึงจักรวรรดิโรมันไหมบางคนบอกไม่ใช่สิเรา ศึกษามาและจำได้ว่าจักรวรรดิที่มีพื้นที่เยอะที่สุดในโลกเนี่ยคือจักรวรรดิมองโกลแต่จริงๆแล้วนะครับทราบไหมครับว่าถ้าหากว่าเรามองเพียงแค่พื้นที่ในการยึดครองแล้วเนี่ยจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกจะต้องเป็น หลายคนคิดไม่ถึงครับ British Empire หรือจักรวรรดิ British นั่นเองนะครับ ถ้าเราไปดูนะครับว่าพื้นที่นะครับที่จักรวรรดิ British นั้นสามารถที่จะครอบครองได้ทั่วโลกนั้นณเวลานั้น 34.4 ล้านตารางกิโลเมตร มีคำถามครับ เฮ้ยมันใหญ่ขนาดไหนอ่ะลองเทียบดูนะครับถ้าเกิดว่าเป็นประเทศไทยแล้วเนี่ยเราเป็นประเทศที่ไม่เล็กนะฮะของเราคืออยู่ที่ 513,000 ตารางกิโลเมตรใหญ่พอๆกันกับฝรั่งเศสซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่เกือบที่สุดแล้วในยุโรปนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับจีนครับซึ่งถือว่าใหญ่จีนนี่ตกประมาณสัก 8.5 ล้านตารางกิโลเมตรจักรวรรดิบริติชณเวลานั้นนะครับถือว่ามีขนาดใหญ่กว่าจีนในปัจจุบันประมาณ4เท่ากว่าด้วยกันเพราะฉะนั้นมีความหมายว่าใหญ่ยักษ์มหาศาลนอกเหนือไปจากนั้นครับการครอบคลุมของพื้นที่ต้องเรียกว่ากินพื้นที่เกือบทุกทวีปทั่วโลกก็ว่าได้นะครับโน่นเลยถ้าเกิดเราไปดูที่ทวีปอเมริกานะครับก็เราจะเห็นว่าแคนาดาเองก็ดีนะครับในเรื่องของหมู่เกาะแคริบเบียนนะครับซึ่งอยู่ที่แอตแลนติกก็ดีแอฟริกานี่ไม่ต้องพูดถึงเอเชียก็จะมี British Raj นะครับเช่นอินเดียพม่ามาเลเซียสิงคโปร์แบบนี้เป็นต้นหรือแม้กระทั่งตะวันออกไกลโน่นนะครับลิบลับก็คือออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์นั่นเองนะครับ คำถามเริ่มต้นครับ เอ๊ะคำว่าจักรวรรดิมันแตกต่างไปจากอาณาจักรประเทศยังไง คำว่าจักรวรรดิแล้วมีความหมายว่าประเทศใดประเทศหนึ่งครับมีการส่งกำลังทหารตัวเองนั้นไปยึดพื้นที่พูดง่ายคือไปบุกรุกประเทศอื่นๆแล้วก็เอาพื้นที่เหล่านั้นมาเป็นของตัวเองนั่นเองนะฮะ <coughs> ถ้าเกิดว่าเราดูตามหนังจะพบว่าคนอังกฤษครับหรือว่าคนของ UK สหราชอาณาจักรก็จะเรียกว่า British Empire ตามสำเนียงเขานี่นะฮะ ยาวนานกันมาต่อเนื่องเลยจนกระทั่งสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ถ้าเกิดเรามองคำว่า British Empire หรือว่าการที่อังกฤษนั้นได้มีการส่งกำลังทหารของตัวเองนี้เนี่ยเข้าไปยึดครองพื้นที่อื่นๆที่ไม่ใช่บ้านของตัวเองนั้นจริงๆเริ่มต้นมายาวนานแล้วนะครับที่เราคงจะมีความคุ้นเคยนะครับก็เช่นกรณีที่ อังกฤษเองนั้นก็ส่งคนของตัวเองรวมถึงระบบการปกครองตัวเองไปที่ British America พูดง่ายๆก็คือว่าถึงแม้ว่าชาวสเปนจะเป็นกลุ่มแรกๆนะครับที่ไปถึงสหรัฐอเมริกาแต่ที่สุดแล้วเนี่ยกลายเป็น จักรวรรดิ British หรือ British Empire นี่แหละครับที่เข้าไปครอบครองพื้นที่ดังกล่าวก่อนนะครับก็ถือได้ว่าจุดเริ่มต้นของ British Empire หลักๆเลยนะครับก็อยู่ในช่วงเวลาประมาณนั้นก็คือประมาณสักศตวรรษที่ 18-19 แบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหาว่า จักรวรรดิบริติชเองที่มายิ่งใหญ่จริงๆนั้นเริ่มต้นกันเมื่อไหร่ก็คือหลังจากสงครามนโปเลียนก็มีความหมายว่าหลังจากที่ British Empire นั้นได้สูญเสียสหรัฐอเมริกาหรือสูญเสีย British America นั้นไปแล้วนะครับ British America ถูกก่อตั้งขึ้นประกาศเป็นเอกราชแล้วก็ไม่ขึ้นกับอังกฤษนี้เนี่ยในปี 1776 นะครับคิดง่ายๆครับก็คือ 6 ปีก่อนการก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองนะครับณเวลานั้นครับอังกฤษเองซึ่งเริ่มต้นตระหนักแล้วว่าอิทธิพลตัวเองไม่ควรจะถูกจำกัดเอาไว้เฉพาะแค่เกาะอังกฤษ หรือว่าพื้นที่ที่ตัวเองพอมีอยู่ จึงได้เริ่มต้นคิดว่าเอาแบบนี้ละกัน เองมีความสามารถอย่างสูงนะครับในเรื่องของการเดินเรือ จึงได้มีการเดินเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เดินทางไปหาอาณานิคมใหม่ อาณานิคมที่เขามีณเวลานั้นเพิ่มเติมขึ้น ก็คือออสเตรเลียนะครับและถัดมาก็เป็นนิวซีแลนด์ครับออสเตรเลียนี้ถ้าเกิดว่านับไปแล้วก็คืออายุอ่อนกว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย4ปีด้วยกันนะครับก็เป็นการทดแทนอเมริกาไป แต่หลังจากนั้นครับอังกฤษเองไม่สามารถที่จะขยายจักรวรรดิตัวเองได้มากไปกว่านั้น สาเหตุเพราะว่าเกิดสงครามขึ้นในภาคพื้นยุโรปครับณเวลานั้นจักรพรรดินโปเลียนของจักรวรรดิฝรั่งเศสนั้น มีการขยายอำนาจหลักๆเลยครับก็คือในภาคพื้นยุโรป และหนึ่งในประเทศที่เป็นคู่สงครามที่มีการต่อสู้กันยาวนานนะครับถึง 12 ปีโดยประมาณนะฮะ เพราะว่านโปเลียนมีการประกาศสงครามเนี่ยทั่วยุโรปไปเลยนะครับแต่หนึ่งในคู่สงครามหลักๆ ก็คือสหราชอาณาจักรหรือว่า British Empire นี่แหละครับจนกระทั่งที่สุดสหราชอาณาจักรสามารถเอาชนะนโปเลียนได้ หลังจากนั้นยุโรปเองนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเองก็ดี ทางด้านของอังกฤษเองก็ดีปรัสเซียรัสเซียมองหน้ากันครับแล้วบอกว่าเราไม่ควรจะรบกันเองอย่ากันนั้นเลย เราควรที่จะทำอย่างอื่นคำว่าทำอย่างอื่นณเวลานั้นหลายชาติในช่วงเวลานั้นเห็นพ้องต้องกันว่า เรามีเทคโนโลยีเรือเดินสมุทรที่ดีมาก เรามีอาวุธที่เข้มแข็งมาก เราไปหาอาณานิคมกันไหมเพราะฉะนั้นหลังจากศึกนโปเลียนจบสิ้นในปี 1815 ถ้าตรงกับบ้านเราคือสมัยรัชกาลที่2นะครับ ณ เวลานั้นนะครับ อังกฤษเองก็ดีฝรั่งเศสเองก็ดีได้มีการส่งเรือเดินสมุทรและมีการเคลื่อนกำลังพลไปยังประเทศต่างๆ เพื่อที่จะล่าอาณานิคม และยุคนั้นนั่นแหละครับก็คือการเริ่มต้นขึ้นนะครับของสิ่งที่เขาเรียกว่า Imperial Century ก็คือศตวรรษแห่งการเป็นจักรวรรดินะครับทางด้านของอังกฤษเองครับ ก็สามารถที่จะเดินนะครับเดินเรือ ถามว่าทำไมถึงได้สามารถที่จะยิ่งใหญ่กว่าโรมัน แล้วก็มองโกลได้ตอบง่ายๆเลยครับเพราะเทคโนโลยีของศตวรรษนั้นทำให้มีเรือเดินสมุทรขนาดยักษ์ที่สามารถที่จะเดินเรือได้ด้วยความรวดเร็ว การเคลื่อนย้ายกำลังพลสามารถทำได้อย่างรวดเร็วและทีละมากๆ แตกต่างจากยุคโรมันและมองโกที่มีการเคลื่อนกำลังพลด้วยฝีเท้าของม้า และรถม้า ซึ่งแน่นอนว่าความเร็วแล้วก็ความสามารถในการเคลื่อนย้ายกำลังพลคนละสเกลนะครับ อังกฤษเดินทางไปแล้วก็สามารถที่จะครอบครองอินเดียนะครับซึ่งณเวลานั้นก็มีการสถาปนาพื้นที่เรียกว่า British Raj Raj ก็คือแปลว่าราชนี่แหละครับก็คือจักรวรรดิอังกฤษที่อินเดีย มีการขยายต่อพื้นที่ไปยังพื้นที่ของพม่าว่าง่ายนะครับ จากนั้นก็ยังแหลมมาลายูนะครับผนวกกับพื้นที่เดิมออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะครับและหลังจากช่วงที่มีการขุดคลองสุเอซแล้วเมื่อ 152 ปีที่แล้ว ซึ่งก็ตรงกับรัชสมัยของพระราชินีวิกตอเรียนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นยุคทองของ colonialism หรือว่าการล่าอาณานิคมนั้นเนี่ย ทำให้อังกฤษเดินเรือนะครับจากเมดิเตอร์เรเนียนก็คือผ่านช่องแคบยิบราลตาร์เข้าเมดิเตอร์เรเนียนผ่านทะเลแดงและจากนั้นก็สามารถที่จะเข้าไปครอบครองแอฟริกาได้โดยประมาณพื้นที่ที่อังกฤษนะครับครอบครองได้ในแอฟริกาในช่วงประมาณช่วงนั้นคือประมาณสัก100กว่าปีที่แล้วนี้เนี่ยนะครับหรือว่าร้อยกว่าเกือบว่า150ปีที่แล้วเนี่ยสามารถยึดครองแอฟริกาใต้ได้เนี่ยแอฟริกาทั้งหมดเลยนะฮะทั้งทวีปได้ประมาณสัก1ใน3นะครับมีความหมายว่ารวมกันแล้วเนี่ยนะครับจักรวรรดิบริติชมีพื้นที่แทบจะทุกๆพื้นที่ทั่วโลกและสามารถที่จะครอบครองพื้นที่เหล่านั้นได้นะครับโดยการที่จะนำเอาทรัพยากรธรรมชาตินะครับ <coughs> ผ่านไปกลับไปยังอังกฤษแล้วก็สร้างระบบการค้าโลก แต่ว่านอกเหนือไปจากความครอบคลุมในพื้นที่ต่างๆครับต้องยอมรับว่า ในแง่ของเชิงยุทธศาสตร์ไปแล้วพื้นที่ที่มีความสำคัญเช่นพื้นที่คลองสุเอซ ไม่แต่เพียงแค่ว่าอังกฤษนั้นจะสามารถเดินเรือผ่านจากเมดิเตอร์เรเนียนไปยังทะเลแดงได้แต่ยังมีการที่จะเพิ่มกำลังทหารนะครับจนกระทั่งทำให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ภายใต้ควบคุมของตัวเองเพื่อที่จะสามารถควบคุมเส้นทางทางการค้าโลกได้เช่นเดียวกันครับการที่ดูพื้นที่ในพื้นที่มหาสมุทรอินเดีย แหลมมาลายู